สวัสดีครับ มา งานที่สามของวัน ไปขุดคลองครับ อาจารย์เป๊กจะขุดลึกด้วย ถ้าขุดขุดลึกตรงนี้นี่ไปถึงนู่นนี่ได้ขุดเป็นเมตรนะ นู่นครับมันเป็น พักขึ้นนะตรงนั้นนะ อืมเริ่มลึกแล้วครับนะ อ่ะเล็กๆนี่ วันนี้ก็จะหาตังค์ให้ได้ห้าพันอยู่ นี่แหละมันบังยากบัง แป๊บเดียวครับไม่นานหรอกนี่ผมขุดแค่ ห้านาทีสี่นาที ห้านาทีหกนาทีเอง เอาจากนั้นมา หกนาที สิบ ครึ่งชั่วโมงนี่ครึ่งชั่วโมงนี่ได้ครึ่งหนึ่ง อีกชั่วโมงครึ่งนี่เอาให้สุดเพราะว่าฝั่งนู้นมันหนา ผมกะไว้สองชั่วโมงไม่น่าจะเกินเป้านะผมว่า อืมขุดลึกไปนิดนึง อะไร ฟันไม่มี <laughs> ทำงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เลยไปถอยถอยเลิกแล้ว มันเป็นคลองแล้วยังไงมันก็ไหลแหละครับน้ำ มันจำเป็นต้องลึกมากหรอก ช่วยกันทำมาหากินครับผมก็ได้ค่าในหน้ามาเท่าไหร่นั่นนี่ ทั้งรถโซ่หลุดทั้งขุดช่วยก็ปานนั้น ได้สี่ห้าร้อยร้อยละสิบมันจะได้เท่าไหร่ครับมันก็ได้แค่นั้นแหละ แต่ว่าก็ช่วยๆพี่ครับให้พี่เขาหมดงวด รถคันใหญ่แต่พูดถึงนะเขามีไหมเขามีแต่ว่าให้มันหมดงวดคันใหญ่ช่วยกันแล้วก็ เถ้าแก่มีมันไม่ยาก เราจะยืมเราจะอะไรได้หมด ช่วยกันครับถ้ามีโอกาสมีงานเราก็ต้องช่วยกัน ถ้าพี่ตาหมดงวด ผมถ้าผมกลับไปขับผมขอค่าแรงเพิ่มก็ได้ ได้หมดครับ ต้อง ถ้าเป็นไปได้ตีคะนาออกก่อนนะครับให้มันเรียบๆเดินไปมันจะง่าย อ่ะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดสับกระดิ่งให้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้รับชมเรื่อยๆครับคลิปนี้สวัสดีครับ